โอเคค่ะ วันนี้ก็กลุ่มเราจะมา present ในเรื่องในหัวข้อวิจัยที่ว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อความพึงพอใจของนักศึกษาต่างชาติ ที่มาศึกษามหาวิทยาลัยในกรุงเทพค่ะอาจารย์
แนะนำตัว
ก็คนนี้คือท่านรองคณบดีของ
ไม่ใช่ฉันคุณแนะนำตัวอาจารย์หน่อย
แนะนำตัวใช่ไหมครับโอเคผมชื่อพีรพัฒน์นะครับ
ใช่ ค่ะชื่อเลยพรค่ะ
ครับผมพันธวิทย์ครับ
ชื่อเล่นไหม
ปิยนพครับ
เยอะจริงครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สุรพรค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย
จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
อย่าเพิ่งลองพอดูก่อนว่าได้ยินเสียงพวกเราหรือเปล่า
เอา
ไม่รู้ก็ได้จริงๆอ่ะคือเขาให้
ไม่ดีเหรอ
มันแค่สั้นๆเฉยๆ
ส่งเป็นคลิปสั้นๆเราตัดเอาก็ได้
เออเป็นคลิปสั้นๆเหมือนว่ามี
อาจไปต่อไปเถอะ
ต่อเลยนะ
การทำจริงนะอะไร
เอา
อาจารย์บอกยุกยิกยุกยิก
อย่างเงี้ย
อาจารย์บอกหรือเปล่า
ยุกยิก
อ่ะต่อไปม่อน
เปล่าแค่อยากรู้จักพวกคุณแค่นั้นเอง
อ๋อ
ค่ะ
ชื่อเล่นก็ได้เนาะ
โอเค
ขาวมาก
ตอบไปเลยนะ
เออพวกคุณก็ขาวพวกคุณขาวกว่าอาจารย์อีก
จานกล้องกล้องมันขาวมากเลยเนี่ย
อาจารย์ขาวมากใช่ปะ
ใช่
ป้าพวกคุณก็ไม่เป็นวิญญาณกันเลยพวกคุณก็ขาวใช่ย่อย
ก็คืออัดอัดหรือยัง
อ่าต่อเลย อยู่อ่ะอยู่
ก็แนะนำตัวไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็วันนี้จะมา present อาจารย์ตามหัวข้อที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ
เดี๋ยวจะเอาจบจบ เครื่อง
ก็ ค่ะต่อเลย ก็ในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยก็มีนักศึกษาในระดับอุดมศึกษาสังกัด คณะ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แห่งค่ะอาจารย์ แล้วก็แบ่งออกเป็น เก้า ประเภทก็คือราชภัฏ สี่สิบ แห่ง มหาวิทยาลัยของรัฐ แล้วก็เอกชนค่ะมี สามสิบสี่ แล้วก็เทคโนโลยีราชมงคล ยี่สิบแปด ก็มหาวิทยาลัยกำกับของรัฐ สิบห้า แล้วก็มหาวิทยาลัยชุมชน สิบสาม แห่ง สถาบันเอกชนอีก หก แห่ง แล้วก็มหาวิทยาลัยของรัฐที่จำกัดอีก สอง แห่งค่ะ ส่วน แล้วก็อันนี้เป็นจำนวนชาวต่างชาติที่เข้ามา ศึกษาในสถาบันของประเทศไทยที่เป็นนักศึกษาเป็นปริญญาตรีจำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ อันนี้ถึงปี สองพันห้าสิบสี่ค่ะอาจารย์ก็คือแบบแต่ละปีก็จะเพิ่มขึ้นมาค่ะ จำนวนชาวต่างชาติเพราะเหมือนปีนี้ปีปัจจุบันก็ยังแบบทำสรุปออกมาไม่ได้ค่ะตอนนี้
อืม อืม
โอเค แล้วก็อันนี้เป็นสิบมหาลัย top แรกที่มีจำนวนนักศึกษาต่างชาติมากที่สุด ก็คืออัสสัมชัญแบบหนึ่งมหิดลสองรามคำแหงสามเทคนิคบัณฑิตสี่จุฬาห้าธรรมศาสตร์หก
เข้าใจอ่ะ
สยามเจ็ดกรุงมกรุงเทพแปดแล้วก็เกษตรบัณฑิตเก้าแล้วก็เกษตรศาสตร์สิบค่ะ
รอก็จริงแล้วตอนนี้ต้องอยู่ไหน
น่าจะแบบสิบนิดๆอาจารย์ <laughs> น้อยกว่าไงหนูก็แค่อืม
มันตอนนี้มันเป็นเหมือนอ้างอิง
สี่เก้าหกเก้าอะค่ะ ใช่ค่ะไม่รู้ว่าปัจจุบัน
เออ เปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยน
อู้อันนี้ก็เป็นแบบสัญชาติต่างๆคร่าวๆอาจารย์เนี่ยที่แบบว่าแยกสัญชาติว่าปีนี้มีสัญชาตินี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่
ถ้าคนจีนจะเข้ามาไทยเยอะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอเชีย
เอเชียคนเอเชียเยอะ ติด top top แล้วก็เป็นอันนี้เป็นสถิติของปีสองห้าห้าก็คือมีนักศึกษาต่างชาติที่ศึกษาอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาของประเทศไทยเนี่ยก็คือกระจายอยู่ก็เป็นนักศึกษาในกลุ่มอาเซียนด้วยค่ะอาจารย์ แล้วก็เป็นกราฟแนวแบบ อันนี้เป็นพม่า
กราฟแรกก็เป็นเหมือนแบบว่า เนี่ยค่ะที่ตอนแรกบอกว่าเป็นเอเชียเยอะมากก็จะเป็นตรงเนี้ยค่ะ
ก็เอเชีย
ส่วนเป็นอาเซียนเนี่ยเราก็จะแยกออกมาได้ตามประเทศเลยค่ะ ที่เขาเข้ามาศึกษาก็จะเป็นพม่านะคะ อืม
อืม
แยกพม่าออก
อันนี้อ้างอิงปีสองพันห้าร้อย
ประเทศไหนในอาเซียนที่เขาไปมากที่สุด
ไม่เปิดไปต่างกันช่วง นี้เลย
มาเรียนกับเราอะค่ะ
มาเลย
คือนิสิตที่มันกระจายอยู่อะประเทศไหนที่มีจำนวนนิสิตต่างชาติมากที่สุด
อืม
ไปเรียนที่จีนเหรอ
อาอาเซียน
ใช่
อาเซียน
ที่ที่กระจายอยู่อะเหรอ
สิงคโปร์
สิงคโปร์อ่ะ
สิงคโปร์มาเลยเป็นไปได้มากกว่า
เออ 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 คุณต้องรู้ด้วยสิ
แล้วก็อันนี้เสียแบบแรก
ประเทศที่เข้ามาเรียนใน
พม่า
ประเทศไทยมากที่สุดอะ ได้แก่พม่าเวียดนามลาวแล้วก็กัมพูชา อันนี้ก็เป็นเหมือนร้อยละกลุ่มวิชาที่เขาเลือกเข้ามาเรียน
แต่ก่อนแล้วจีนหายไปไหนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยจีนเยอะมากเลยนะ
จีนไม่ใช่อาเซียน
อ๋ออาเซียนบวกสาม
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นคณะสังคมศาสตร์บริหารธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เยอะสุดแล้วก็จะเป็นพวกสุขภาพสวัสดิการวิศวะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์การศึกษาแล้วก็เกษตรแล้วก็การศึกษา
ไม่น่าวิเคราะห์เพราะว่าคณะคณะพวกนี้เยอะ แต่ว่าพวกนี้ไม่ได้ต้องการอะไร
เออ หนูคิดว่าแบบอย่างบริหารธุรกิจเนี้ยส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าเปิดเป็นอินเตอร์เนี้ยคณะบริหารจะเปิดก่อน
อืม
อาจจะเปลี่ยนอาจจะคิดว่า แล้วก็วิศวกรรมพวกหนังสือเทคอะไรของเขาก็น่าจะแบบเหมือนแบบ น่าจะใช้ร่วมกันได้ ค่ะก็ปัจจุบันเนี่ย มีประเทศไทยเนี่ยมีหลักสูตรนานาชาติอยู่จำนวน แปดร้อยสี่สิบสี่ หลักสูตรนะคะที่พร้อมที่จะรองรับนักศึกษาต่างชาติเข้ามานะคะแล้วก็เราก็เล็งเห็นว่า ประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเข้าสู่อาเซียนนะคะเป็น เอ อี ซี นะคะค่ะ ก็ เราก็ควรที่จะแบบ มองในด้านที่คณะที่เขาแบบมาเรียนมากที่สุดก็ได้แก่สังคมศาสตร์สุขภาพวิศวกรรมวิทยาศาสตร์แล้วก็มนุษยศาสตร์ค่ะ ค่ะ ก็อย่าง คือจริงๆเนี่ยทุกมหาลัยเนี่ยก็คือน่าจะแบบรู้ว่านักศึกษาต่างชาติอะพึงพอใจกับอะไรบ้างค่ะเพราะว่าตอนนี้หลายๆมหาลัยก็มีการปรับปรับเพื่อที่จะรับ นักศึกษาต่างชาติเข้ามามากขึ้นนะคะอย่างมหาลัย เอ แบค เนี่ยค่ะก็มีการเปิดหลักสูตรภาษาจีนนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษโดยที่เขาจะเอาอาจารย์เหมือนไม่ใช่แค่นักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะเป็นอาจารย์แลกเปลี่ยนด้วยจากมหาลัยที่จีนเลยมาสอนที่นี่ก็คือเหมือน
เหมือนโค
นักศึกษาก็จะรู้สึกว่าแบบอ่ะเรามีอาจารย์มาด้วยแบบเรามีอาจารย์มาสอนเป็นคนจีนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกแบบโอเคดีกว่าที่จะมาเรียนกับ อาจารย์ ต่างชาติ
จริงๆมันตลกไหมล่ะทำไมเขาไปเรียนที่เมืองจีนทำไมเรียนที่นี่ทั้งที่เป็นอาจารย์ของจีนถูกเข้ามา
อาจจะไม่ใช่ว่าแบบเป็น
มันความรู้สึกอุ่นใจมากกว่า
อาจจะแบบไม่ใช่ว่าเป็นเหมือนแบบมหาลัยที่เขากำลัง
ใช่ปะ
ไม่หรอกจริงๆเพราะมันมี
ศึกษา
hidden ของมัน มีมันมีอะไรบางอย่างนะคะที่เวลาก็เอาง่ายเข้าไว้ไงก็คือเราก็เอาอาจารย์จากที่นั่นมาแต่จริงๆแล้วมันควรเป็นแบบนั้นจริงๆใช่หรือเปล่าคุณมาเหยียบถึงถึงแดนที่นี่แต่ทำไมต้องมาเรียนกับอาจารย์ที่เป็นคนจีนอีกมันก็มีอะไรหลายๆอย่างของมัน
เฮ้ย
อาจจะแบบปรึกษากันได้อย่างเงี้ยค่ะแบบ
ในในเรื่องของความคิดนะคะ
เออเราเคยเรียนที่อินเดียเราอยากให้แบบมีคนไทยอยู่ที่นั่นมากเลยตอนเด็กๆเออจริงๆ
ภาษาอะไรเงี้ย
แต่มันเด็กไง
นะ มันไม่ก็ไม่เด็กอะมัธยมอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกสบายใจมากกว่านะอาจารย์
ไม่แต่เป็นมันเป็นนโยบายหรืออะไรสักอย่างนะคะถ้าอาจารย์จำไม่ผิดตอนตอนที่อาจารย์คณบดีเขาพูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าเขาใช้ import คนเข้ามาเลยมันก็จะ มันก็ง่ายไงอันนี้เป็นบริหารจัดการง่ายก็คือให้เขามาตั้งอย่างของอย่างของที่จุฬาก็จะมีขงจื๊อเข้ามา สถาบันขงจื๊อเข้ามาไม่ได้ตัวขงจื๊อมา <laughs> สถาบันขงจื๊อมาซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนเลยก็ง่ายทางนู้นเขาก็ขยายขยายของเขาแล้วก็มาที่เราแล้วทำให้เรามีนิสิตต่างชาติมากขึ้นที่คุณให้อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
เออ
มันจะทำให้แบบนักศึกษา
อาจารย์ยิ้มอย่างเดียวเลย
ค่ะอันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือ ในภูมิภาคอาเซียนนะคะก็กำลังจะเปิด อี ซี แล้วก็หลายๆตลาดเนี่ยก็คือปรับปรุงกำลังปรับปรุงเพื่อที่จะ ต้อนรับประเทศอื่นๆ การตลาดของการศึกษาค่ะตลาดของการศึกษาก็ควรที่จะมีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วน กลุ่มเป้าหมายที่เราจะเจาะเข้าไปเนี่ยค่ะที่เราจะไปดู
แบบ
ความพึงพอ
แบบสอบถาม
ค่ะความพึงพอใจของเขาก็คือแบบเป็น นักเรียนที่กำลังจะเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยเป็นนักเรียนต่างชาติ ค่ะ
เป็นนักศึกษาต่างชาติที่ศึกษาอยู่
ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายที่จะไป ศึกษาเนี่ยค่ะ
ก็ จากที่ดูมานะคะเอ่อการแบบจากที่ดูผลวิจัยการวิจัยเก่าๆมา ก็ก็ยังไม่มีแบบการวิจัยไหนที่แบบศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาต่างชาติที่แบบกำลังศึกษาอยู่เลยก็อาจจะเป็นแบบความพึงพอใจของ มหาวิทยาลัยหนึ่งมหาวิทยาลัยเดียวอะค่ะ ก็ยังไม่มีภาพรวม ค่ะ ก็วัตถุประสงค์การวิจัยนะคะก็เพื่อศึกษา ปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ที่ส่งผลต่อความพึงพอใจการเข้าศึกษา มหาวิทยาลัยในประเทศไทยค่ะของนักศึกษาชาวต่างชาติแล้วก็เพื่อศึกษาปัจจัยด้านส่วนผสมทางการตลาดค่ะที่ส่งผลต่อความพึงพอใจในการเข้าศึกษามหาวิทยาลัยในประเทศไทยของนักศึกษาชาวต่างชาติในกรุงเทพมหานคร โอเคในการศึกษานะคะกลุ่มตัวอย่างคือนักศึกษาชาวต่างชาติที่กำลังศึกษาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็เป็นเขตของกรุงเทพมหานคร ส่วนตัวแปรนะคะตัวแปรแรกก็คือเป็น ตัวแปรประชากรศาสตร์หรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลก็ได้แก่เพศอายุสัญชาติมหาวิทยาลัยกำลังศึกษาระดับการศึกษาการได้ศึกษาแล้วก็แหล่งเงินทุนแล้วก็เหตุผลที่เข้ามาศึกษาในไทย